อันไหน เห็นถ่ายแล้วไปโลด สิไปไสนั่นน่
ะ มาเบิ่งกุ้งหน่อยมา
มาเบิ่งกุ้งนำป้าพี้เร็วๆๆๆ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน เข้ามาพี้ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง เข้าไป เข้าไป อยู่หั่นเด้อ อยู่หั่นเด้อ ป๊าด เลือกมาเลยบ่ป้า
บ่ได้เลือกแล้ว มัน ลาวบ่ได้เอาขี้เหงื่อมาหลาย
ป๊าด มีแต่โตใหญ่ๆเนาะ
สอน 2 บาทนี่
นี่นะ 2 บาท
หมอโน่บ่ได้ลงน้ำเลย
อ้าว ไอ้โน่ไปหยังไสโน่
ซ่อยจับซื่อๆ แม่ตา
มีแต่โตใหญ่เนาะ
แม่ตา
งามอีหลีเด้กุ้งกะ แม่ตาสอนกับไผนะ
ผู้เดียว
ถอยหลังบ่ ป๊าด ขนาดถอยหลังยังได้ส่ำนี้เนาะ
ถอยหลัง
เดินหน้าบ่ได้เด้
เดินหน้า
น้อยผู้เดียวเฮ้ย มันก็เดินบ่ได้แล้ว โตพะบ่เซาะ
บ่ได้
เดินหน้า ให้แม่นั่งให้นะ
มันเป็นหยัง มันบ่ถืกบ่
นะ ให้แม่นั่งนะ
ได้เชือกเชือกโต
เออ
นั่งนำกัน นั่งนำกัน
มีแต่โตใหญ่ๆ น้ำขุ่นบ่โตโน่
น้องไม่มีเด้
หน้าต่างที่ไหน
จะแม่นไปสอนตั้ง 5 บาท โอ้ย กินบ่เบิด
บ่สอนมาได้ไหม
โอ้ย
สวยละหมอนี่
กินหลายเทื่อ สะออนอีหลีพี่น้อง
ถ้วยแม่นี่มาได้ไหมเฮ้ย
มีแต่โตใหญ่ๆ สำหรับผู้มักแบบก้อยแจ่วแล้วก็เอาลงไปลอยแล้วซดกินนะ ปู้ คักขนาด
เฮาโห้ยแต่กุ้งเต้นดงๆ ดึง
ห้อยตำบักหุ่งเต้นดงๆเนาะ หาแนวนั่งเด้
แจ่ว
หยัง
หาแนวนั่งให้แม่นั่ง
อู้ กระซ้ำมันติดกัน บ่ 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 บ่
อ้าว แม่หาย อ้าว อ้าว
อะไรนี่ อะไรนี่ นั่งลง นั่งลง
เอาตามันออกบ่ปะ
ตามมีอยู่เลย
เอาน้ำ
มีในกุ้งยามนี้เนาะ
วู้ใจจะขาดน้ำหนักอีกพวกแห้ง
ยามนี้บอกให้ว่าเอาออกมาคน
ละมา
ไปกรีดลุง
กูจะลูกกี้ตีเพิ่น ลูกหายก็หายเล่น เอาน้ำมาใส่มันเป็น เหลืองก่อน
ปลาฮอด
แล้วไอ้โน่ไปใช้ได้ได้นี่
ปลาซิวสิบ่แทบสิบ่มีเนาะ
เดี๋ยวมันเอามันตักเนาะมันตักเขา
มีแต่กุ้งอ้อยต้อยเลย
ค่ะ
ตักเขาทานนี่แหละ
มา เป็นไง
เดี๋ยวแรกมันเอาตักเขามาเกลือไก่มันเอายังตัก
เสีย
เห็นเอาเต้าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ เห็นมัน ไอ้โน่ ไอ้โน่เนี่ย
เข้าสวนนั่นแหละสงสัย
เอาชวนมา อย่าไปเด้อควันนะลูก มันสุกที่มันใส่ เอ๊ะ เป็นผู้ใหญ่ แต่เป็นบู้ คือได้มันมาใหม่มันมาใส่ มันสั่งแฉะ กับเสือไทยแลนด์นะมันมา
นี่คือหมากดีเลย
เป็นงาม ไอ้กินนะ กินข้าวกินน้ำมันก็ก่อนเลย
ดูกี้นะมันอ้วนนะอ้วนเนาะ
ฮะ
กี้นะ
อีกี้ โมเห็นมันจะหึงอ่ะ
มันอ้วน ลูกนั่นออกนมมา
เขาก็ออกบ่เลยลูกอีนี่ยังออก
อืม
นั่นแหละดาวก้อนกับเท้าไก่นี่แหละ
เท้าเทนเท่านั้นนี่มันออกเหมือนกัน มันออกมันละ
เทียมันออก มันเจ็บมัน อันน่ะจองพี่ เลยขายของเลย ปล่อยเด้อมันตามกล่องขอเด้อ
ตาม
อ่ะกินเนาะยายเนาะได้กินกุ้งกันเลย น้องมาให้ไปพูดมาเนาะ
โอ้เป็นน้องกระถมเธอน่ะ คุณเดียวก็ได้กบ7-8 ตัว
เออ
กบลาย
อยากคุยกับแม่นี่
สั่งมันได้เหมือน
อย่าบ้างก็
มันหูจักอันหูกบเขาเบ้า ความเก่งนาง
ออกมาเด้อออกมาเด้อ โบนลุงลุงหายเด้อ คอยลุงตีได้ อุ้ย ผิดหมูเลยเลือกเป็นว่าเต็มเลย จะเลือกคะแนนก็ไม่เห็น
เพราะว่าแม่มินี่มากินกุ้งเฮ้ย
มันจะอักแล้ว ไปกิน หน่อยเนาะออนกินอยู่เนาะ อะยัง
น้ำมัน บ่อยากใส่ถุงยันมาบ่เป็น เบิ่งเบิ่งมาพอ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
ไปใส่น้ำมันให้เพิ่น
เอาไปใส่ลูกใส่ได้อยู่ดอก
บ่เฮ็ดลูก
นี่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 
อยู่เรื่องกับขัวเบิด ก้อยกุ้ง
น้อย มาไหมลูก บักเนาะอย่างนี้เนาะ ฮะ โดด ตุน้ำ อันนี้ไม่ตุ เนี่ยนี่กินแล้วบักมาม่าเบิด แต่มันบ่ค่อยมีตาปานใดเนาะ ขัวแล้วก็กินกับตำบักหุ่ง ว่าสิเอากระถินขึ้นมาบ่ลืม
ของผู้ใหญ่ได้นะ
เอาอีหยังอีกแล้ว
ของผู้ใหญ่ได้โบนะโดนะ
บ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว
น้องกีกับปิ้งหมูอยู่พี่น้องน้องชลาก็เลือกกุ้ง เออพอไปล้างมือก่อนนี่ โอ้ย เหม็นน้ำมัน
โอ้ยได้ยัง
โบดู อีโป
โอ้เศร้าเด้อเนาะ
เช็ดมือก่อนว่า
มีปลาขาบของเจอ
ปลากระฟองก็มี
ตัวหนึ่ง
ปลากระจก ตัวอื่นปลากระจก
มันจะเป็นปลาขาบของ
มันก็น้อยแค่ปลากระโจก
เวลามาไว้สิเมื่อวัดเฮ้ย มันก็ถามได้ว่า
ไป
ตาม
มือก็ยังบ่ได้ละ
เออย่านใต้บุญแดนก็จะบ่ไป
ยัง
เออ บ่ได้ว่าเห็นลายมือเด้อ
เออให้พอไปล้างมือก่อนเดี๋ยวให้
แม่ท
เออล้างมือก่อนจะเอา เชียวให้ดอก
หลายอยู่เนาะ
มื้อนี้พัดลมมาอีกแล้วบัดนี้
มันสิลบแล้ว
เออ ฮ้อนไปสองมื้อแบบฮ้อนอันนี้รอ บัดนี้กลับมาลมอีกแล้ว
ก็บ่ฮ้อนก็พอดีแต่ พอดีอาบน้ำได้
เออปกลางคืนที่อย่ามันหนาวแฮง ย่านบ่มีคนมา สมาธิ กินไข่เนาะกินไข่เนาะนี่ไข่
เป็นพืชใหม่
เดี๋ยวเอาแช่ไว้ก่อนเอาแช่ไว้ก่อน
ดูห้างอ่อนหน่อย
มาเอาบวงมาสักมาพอเอาบวงมาสักเนาะ ออกไปอีกเลย
กินนะ กินนะ
เออ
เอาบ่วงบ่
โอ้พี่น้องเอ้ย วุ่นๆเลยทั้งคน
ไป
ทั้งสัตว์เลี้ยง
โทรศัพท์ไป
ใจเด้อ
ของป้า
ไปถูก
เรื่องบี้นมวัคซีนชีวิต
โทรมาหาสแต็กยังบ่สั่งบ่ สั่งบุญถ้วยนี่ ไอ้ยัง ว้าย
มาใส่ยีมาพอเห็นไหนมาเอาลงลง
โทรมายังไงนี่
เออ เอานี่เอา
เดี๋ยวมาเว้าเต็มตาทั้งหมดอีกเจ้านี่นะ
สี
มีแต่แนว
กินลูก
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวสิไปนั่งเอาข้ามเดือนนี่นะ นี่จะบอลได้เฮือนนะ ว่าจะพาเฮือนไปนั่งอยู่แล้ว
อ้าวไปอีกเลยกินคำหนึ่งไปอีกเลย เอาให้กินกับบอลเล่
โอ้โหมีแต่แนวเก็บ
โอ้
ไหมบ่เจอไปหน่อย
เอามันงมจากโรงเรียน
โอ้ นี่แหละยายแจนะ หนูก็ไปเหี่ยว จะปวดหัว
นี่ไหน
แย่นะฮะเนี่ย ของเก็บของ
จนสิบ่ได้นอนเสียงหนูแล่น
บริโจนหันรับเจอเลย
กระโดดลงมาก็มี
หนูออกมานอนเป็นเดือนเลยในหนอง
The Bluetooth device is ready to pair.
เห็นอะไรลูกเห็นอะไร มันเป็นอะไรคืออยากแท้
มาแล้ว เออ เออ
ยังก็
เอิ้นเฮ้ย เฮ้ย จะพาสิเมือเลยบ่เลยเฮ้ยเอ้ย
ครับ
เวียกหลายงานหลาย เดี๋ยวโหลดมาห้ามนะ
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี